ไอ้เรื่องที่ชอบไปด้อยค่าประเทศเพื่อนบ้านเนี่ย กูก็นึกว่าโดนแค่กัมพูชานะ ลาวก็โดนด้วยนะ เดี๋ยวกูมาให้ดูคอมเมนต์นะ បងប្អូន អារឿងថាចូលចិត្តមើលងាយប្រទេសជិតខាង មិនមែនតែខ្មែរយើងទេណា ឡាវក៏ប៉ះដូចគ្នាដែរ។ ចាំមើលខ្ញុំមកអានឲ្យណា។ មានជនជាតិឡាវម្នាក់ហ្នឹងគាត់ចូលមកខមមិននៅក្នុងវីដេអូខ្ញុំមួយ គាត់ថា ใช่แล้วบอย แต่ก่อนเขาดูถูกลาวว่าล่มจมบ้าง ไม่มีปัญญาขึ้นรถไฟลาวจีนบ้าง จะล้มละลายบางประเทศขอทาน บางช่วงโควิด เขาดูถูกทุกเรื่อง เขาดูถูกทุกเรื่อง
ล่าสุดไอ้บอยเขมรเอาลาวเข้าไปเกี่ยวด้วย หวังให้คนลาวเกลียดคนไทยและโจมตีประเทศไทย กราบสบายดี สบายดีนะครับผม สบายดี FC ทางฝั่งไทยแล้วก็ฝั่งลาวเด้อ สบายดีนะครับผมเนาะ วันนี้ก็มาอยู่ในช่องบ่าวลำ Channel เช่นเก่าเช่นเคยหั่นล่ะครับผมเนาะ ล่าสุดนะครับพี่น้อง บอยเขมรเนาะ บอยเขมรสร้างเรื่องนะครับ ขึ้นมาอีกแล้ว หวังให้คนไทยนะครับ แล้วก็คนลาวเนาะ ทะเลาะกันนะครับ อยากให้คนลาวไปอยู่ข้างเขมร และเอาคนลาวนะครับ มาโจมตีประเทศไทยนะครับ ลืมคิดไปบ่ว่า คนลาวกับคนไทยเป็นพี่น้องกันนะครับเนาะ แล้วที่บ่าวลำเบิ่งในคอมเมนต์นะครับผมเนาะ ที่บ่าวลำเบิ่งในคอมเมนต์ที่ว่าบอยเขมรนะครับ เอาคอมเมนต์ขึ้นมานะครับผมเนาะ เบิ่งจากการพิมพ์นะพี่น้อง บ่แม่นเขมรเองบ่ อย่าลืมนะว่าคนลาวเนาะ อ่านภาษาไทยได้ พิมพ์ภาษาไทยเป็น อย่าลืมตัวนี้ แต่อันเนี้ย ถ้าผิดก็ผิดเป็นนิดๆหน่อยๆเนาะ แต่ว่าอันเนี้ยผิดหลายแฮงนะครับ พิมพ์ภาษาไทยเนี่ยคือผิดหลายนะครับ พิมพ์บ่ถืกเลยก็มีนะครับ นะ เท่าที่บ่าวลำสังเกตนะครับผมนะ คือหวังสร้างเรื่องนะครับ หวังสร้างเรื่องขึ้นมา ให้คนลาวกับคนไทยทะเลาะกันนะครับ แล้วหวังเอาคนลาวเนี่ยไปเป็นพรรคพวกนะครับ เอามาโจมตีประเทศไทยนะครับ นะ คือคนแบบนี้นะพี่น้อง คนแบบนี้น่ะนะ อยากสร้างเรื่อง อยากสร้างปัญหา นะครับ เพราะว่าตอนเนี้ยเขมรฮู้แล้วว่าเอาชนะไทยบ่ได้นะครับ ทุกๆด้านนะครับผม เอาชนะไทยบ่ได้ ก็เลยอยากดึงเอาลาวน่ะเข้าไปเกี่ยวนะครับ หวังอยากให้คนลาวนี่มาโจมตีประเทศไทย คิดผิดแล้วพี่น้อง คิดผิดแล้วเขมรนะ อยากให้คนลาวมาโจมตีประเทศไทยน่ะ คิดผิดแล้ว เพราะว่าหยังนะครับ ไทยกับลาวพี่น้องกัน วัฒนธรรมอันเดียวกันนะครับ ฮีตคองประเพณีอันเดียวกันนะ อย่าลืมนะบอย อย่าลืมนะ คิดผิดคิดใหม่ได้เนาะ คิดผิดคิดใหม่ได้ แล้วที่ว่าอีหยังนะ คนไทยดูถูกคนลาวจั่งซั้นจั่งซี้อะ บ่าวลำบ่เคยเห็น บ่าวลำบ่เคยได้ยินนะครับ บ่าวลำบ่เคยได้ยิน นะ เขาบ่เคยดูถูกกันนะครับ เขาบ่เคยดูถูกกันเนาะ แต่อันเนี้ยบอยเขมรเนี่ยนะครับ กลับสร้างเรื่องขึ้นมา กู่เรื่องขึ้นมา หวังให้คนไทยกับคนลาวทะเลาะกันนะครับ เพื่อหยังนะครับ เพื่อนะครับผม อยากให้คนลาวน่ะนะครับ ไปเข้าข้างนะครับ ไปเข้าข้างเขมรนะครับ ถามว่าตอนนี้มีบ่ ก็มีอยู่พี่น้อง แต่ว่ามีหน่อยนะครับ เพราะว่าส่วนมากนะครับผมนะ ส่วนมากเลยแหละ คนลาวนะครับ จะอยู่ข้างประเทศไทยนะครับผมเนาะ จะอยู่ข้างฝั่งไทย เพราะว่าหยังนะครับ เพราะว่าไทยกับลาวเนาะเป็นพี่น้องกันอยู่แล้วนะครับ ไปมาหาสู่กันสบายนะครับพี่น้อง เห็นบ่ สะพานไทยลาวนะครับ สะพานไทยลาวตอนเนี้ยมีแทบจะทุกแขวงของประเทศลาวนะ มีแทบจะทุกจังหวัดของประเทศไทยนะครับ สะพานไปมาหากันสะดวกสบายทุกวันเนี่ยนะ นี่แหละคือความปรองดองสามัคคีกัน มันต่างกันกับนะพี่น้อง อีกประเทศหนึ่งนะ มันต่างกันอีกกับประเทศหนึ่ง สร้างแต่เรื่อง สร้างแต่ปัญหานะครับ พอมีเรื่องมีปัญหาก็บ่มีผู้ใดอยากคบ แล้วตอนนี้ชาวเขมรกำลังเรียกร้องความสนใจนะ อยากให้คนลาวไปอยู่ข้างเขมรนะครับ หวังว่าอยากเอาลาวเนี่ยเนาะ ไปเป็นเครื่องมือบ่ มาโจมตีคนไทย มาโจมตีประเทศไทย คิดผิด คิดใหม่ได้นะครับ บ่ต้องมายุแยให้เขาทะเลาะกัน เขาบ่ได้โง่นะครับ บ่ต้องมายุแย บ่ต้องมากู่เรื่องนะครับเนาะ อันนี้บ่าวลำก็ขอฝากถึงเขมรทุกคน ถ้าอยากทะเลาะก็ทะเลาะกันเองนะครับ บ่ต้องเอาลาวเอาไทยเข้าไปเกี่ยวนะครับ หรือว่า ถ้าว่าอยากมีปัญหากับพี่น้องชาวไทย เชื่อว่าชาวเขมรน่ะบ่กล้าแล้วตอนนี้นะ นะครับ เขมรเนี่ยบ่กล้าละนะครับ เพราะว่าเขาฮู้อยู่ว่าไทยเหนือกว่าทุกอย่างนะครับ ประเทศไทยเหนือกว่าทุกอย่าง เขาก็เลยบ่กล้านะครับ ในรอบปะทะกันครั้งที่แล้ว เขาก็ฮู้แล้วว่าประชากรของเขาหรือว่าเจ้าหน้าที่ทหารของเขาน่ะ ตุยไปจักคน ตุยไปจักร้อย ตุยไปจักพันนะครับ ขนาดแค่ปะทะกันนะครับผมเนาะ 3-4 วันนะครับ 3-4 วันนะ ยังตุยไปเป็นพันแล้วนะครับ เผลอๆ เป็นหมื่นนะ นี่แหละที่เฮ็ดให้ชาวเขมรบ่พอใจนะครับ แล้วหาทางเอาคืนคนไทยอยู่ตอนนี้นะครับ หวังอยากให้คนลาวเนี่ยไปเป็นพรรคพวกนะครับ แล้วไปโจมตีประเทศไทยนะครับเนาะ หวังแบบอยากให้ไทยกับลาวนี่แตกแยกกัน นี่คือพฤติกรรมของชาวเขมรนะ ฟังแล้วเบิ่งแล้วพิจารณาไปนำกันพี่น้อง คิดไปนำกันนะครับ คือบ่าวลำเองกะ คือความคิดบ่าวลำนะ ความคิดแบบเนี้ย ลุกไหม้ตื้นๆ นะครับ มันบ่ได้ผลสำหรับคนลาวกับคนไทยนะครับนะ น้ำท่วมนะครับ พี่น้องชาวไทยข้ามไปช่วยนะครับ ทั้งบริจาคสิ่งของต่างๆ นะครับ เข้าไปช่วยประเทศลาวนะครับนะ แต่เขมรเขาบ่สนนะครับ เขาบ่สน เพราะว่าเขมรน่ะ มันคบบ่ได้นะครับ ไว้ใจบ่ได้ ก็เลยบ่มีผู้ใดอยากคบนะครับ นี่แหละพี่น้อง เบิ่งแล้วนะครับ คิดเห็นกันแบบใดก็สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้เด้อครับเด้อ นะครับ คอมเมนต์กันเข้ามาได้พี่น้อง บ่ว่าสิเป็นทางฝั่งลาว บ่ว่าสิเป็นทางฝั่งไทยเนาะ จั่งใดก็ขอฝากนะครับผมเนาะ ขอฝากแชร์นะครับ ไปถึงบอยเขมรนี่นะครับผมเนาะ จั่งใดก็ขอขอบคุณนะครับผม ขอขอบคุณพี่น้องทางฝั่งไทยแล้วก็ทางฝั่งลาวเด้อ ที่ติดตามรับชมคลิปนะครับผมเนาะ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอฝากไว้เพียงแค่นี้เด้อ ขอขอบคุณครับ